ส่วนไหนมันไปทำพี่
ปกติอ่ะพี่จะไม่ได้เห็นทั้งหมดหรอก
เออ
เพราะว่าเขาแยกส่วนขายกันได้หมด
เออ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนตอนนี้กูก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนรักการเกษตรบ้านหนองสลา อยู่ที่ตำบลหางหงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ก็วันนี้ค่ะกูมีอบรมนะคะ เกี่ยวกับการทำแล้วก็การแปรรูปนะคะ จากเห็ดนางฟ้าที่บ้านของพี่นุกซึ่งพี่นุกก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะ พี่นุกเขามีการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการเพาะเห็ดเยื่อไผ่ การจำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดเยื่อไผ่รวมถึงสินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไงตัวเนี้ยแหละ
เห็ดเยื่อไผ่พันล้าน
อันนี้ที่ออกมันบานมันหายบานแล้วอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
มันเหี่ยวแล้ว
อยากดูเห็ดสายพันธุ์ใหม่ไหม
เมื่อเช้า เฮ้ยเห็ดสายพันธุ์ใหม่ นี่ไงถอดหมวก
เห็ด
ไหนไหนเห็ดสายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่อาหยิบมา
เห็ดสายพันธุ์ใหม่โดยธรรมทาน
สายพันธุ์ใหม่ เออ มันจะเป็นอย่างนี้นี่
น่ารักมากเห็ดสายพันธุ์ใหม่
เยื่อไผ่สายพันธุ์
อาทานโอ๊ยฉันจะกล้า เอาทันขึ้นหน้าปกไหมเนี่ย
เห็ดเยื่อไผ่สายพันธุ์ใหม่เอาขึ้น
สายพันธุ์ใหม่นะคะ
เออ
อร่อยนะ มีความหวานกลมกล่อมๆ รสชาติเป็นยังไงคะให้สายพันธุ์ใหม่รสบรรยายบรรยายสรรพคุณรสชาติให้ฟังหน่อย
สาระไม่มี
อ๋อเห็ดสายพันธุ์ใหม่
เห็ดเยื่อไผ่
เห็ดเยื่อไผ่สายพันธุ์ใหม่ครับ
เอ็ดเยอะใหม่สายพันธุ์ใหม่
มีหัวเล็กนะคะจริงๆหัวใหญ่กว่านี้
เออเห็ดเยอะไผ่สายพันธุ์ใหม่นะคะ รสชาติเป็นยังไงคะ เคยทานไหมคะ
เยื่อไผ่ค่ะที่เอาไปทำซุปเยื่อไผ่นะคะ ตัวเนี้ย
อ๋อ ที่เป็นหมวก
ใช่
เวลาเราใช้เราใช้ส่วนไหนมันไปทำพี่อ่ะ
ปกติอ่ะพี่จะไม่ได้เห็นทั้งหมดหรอก
เออ
เพราะว่าเขาแยกส่วนขายกันได้หมด
เออ อ๋อเหรอ
เราจะเห็นแค่ตัวเนี้ยที่เอาไปออก
คือตรงกลางหรือหรือแค่เยื่อตรงหรือแค่อันนี้
ที่ใน ในห้างอ่ะเขาเรียกเยื่อไผ่อย่างเดียวเขาเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดเขาเรียกแต่เยื่อไผ่เยื่อไผ่
อ๋อ
เออ เราก็เข้าใจว่าเป็นต้น
เราก็เข้าใจว่ามันเป็น
ใช่ใช่
ไผ่
ใช่ จริง ๆ มันไม่ใช่ อ่า
อ๋อ เยื่อไผ่ที่แท้เห็นนี่เอง
ใช่
ให้ไปดูมั่งเถอะ มาหลายรอบแล้ว
ไป ไปไปดู
ไม่มันอยู่ตรงนี้
ไปดูแปลง แต่เห็ดไม่มีแล้วเพิ่งไปเก็บมา
มาไปดูแปลง
เห็ดยังไม่ค่อยออก มันมีแต่เชื้อ
มีแต่แบบนี้นะ
แบบนี้ก็ยังไม่ออกแต่ไปดูจะไปดูแปลงจริงก็ได้จะได้ได้รู้ว่าแปลงปลูกอะมันเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่ปะไปดูกัน ไปตามนะคะ เจ้าของวิสาหกิจชุมชนและการเกษตรบ้านหนองสาลา ศูนย์อบรมเพาะเห็ดเยื่อไผ่จำหน่ายก้อนเชื้อเยื่อไผ่ฐานกำมันฐานชาโคค่ะ ติดต่อได้นะคะที่คุณนุกนะคะ
เยื่อไผ่นะคะ
เจ้าของ
ชื่อกลุ่มว่าอะไรนะวิสาหกิจ
บอกว่าที่เดียวที่จังหวัดสกลนครที่ทำแบบครบครบวงจรนะคะ
วิสาหกิจชุมชน นี
มีแปร่รูปด้วยค่ะ
มีแปรรูปนะคะ มีเพื่อนๆอยู่ตรงนี้
เราก็มีผลิตภัณฑ์ของเราด้วยแต่มีวางจำหน่ายอยู่ที่ outlet ฟาร์ม outlet ของอุทยานบัวค่ะที่อุทยานบัว
อืม อุทยานบัวเอ่อเลยมอเกษตรไปหน่อยนึงเนาะแถวหนองหาน
จะมีน้ำเห็ดเยื่อไผ่ของทางตะวัน
อ่ะเราจะไปดูฟาร์มนะคะ เห็ดถอดหมวกใช่ไหม เป็นเยื่อๆอันนี้เราจะมารับความรู้
ปกติเขาจะต้องถอดหมวกออก แต่หมวกเนี่ยค่ะ เขาจะมีสาร antioxidant ค่ะ
เดี๋ยวๆ ให้หนูนำหน้าให้หนูนำหน้า antioxidant คุณสมบัติ
สาร antioxidant ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบพวกลดริ้วรอยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไปไกลไหมคะพี่นุ๊ก
นู่นนะคะเกือบสุด
เกือบสุดเลย
ตรงกอไผ่เลยค่ะ
ทำไมต้องมาอยู่จุดนู้น
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่ถมแล้วก็เลยไปตั้งโรงเห็ดตรงนั้นค่ะ
ว่าไป อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้ใต้ต้นไผ่ด้วยค่ะ ก็เลยว่าเอาไปอยู่ใกล้ ๆกัน
อืม
เผื่อต้นไผ่จะออกเยื่อได้เยอะ
ทำไมถึงต้องอยู่ใกล้ๆต้นไผ่
เยื่อเยื่อมันเยอะ
เพราะว่าอาหารที่ดีที่สุดของเขาอะที่ดูแล้วเขาจะชอบไผ่ค่ะ
อ๋อ
พี่นุกทำไมไม่ไม่ค่อยตัดหญ้ากันดูว่าปลูกไว้ให้
อ๋อ ปกตินั่นไงพี่ลูกปลูกแล้วก็ให้มันดูแลตัวเองค่ะ
อ๋อ มีเกิดเหรอ
เห็นกล้วยไหมคะ กล้วยฝั่งนู้นนะคะ มันเนี่ยจะเกลียดต้นหญ้าต้นนี้มากเลยค่ะ แล้วเราจะไปนั่งแกะ
ยายเจ้าชู้
เราจะไปนั่งแกะกันระนาวเลยนะคะ
หญ้าหญ้า
อันนี้คืออะไร อันนี้เหรอ
นี่คือแปลงเห็ดค่ะ แต่มัน
อ๋อแปลงเห็ด
แต่เตรียมจะ renovate ใหม่แล้วค่ะ
เราเดินเลย
ที่นี่จะไปทำเป็นแบบควบคุมแล้วที่อาจารย์เขาจะมาทำให้
อ๋อ
อันเนี้ยตรงเนี้ยก็จะมีมีปลูกหมดเลยปลูกแบบธรรมชาติเนี่ย
อ๋ออันนี้โรงเห็ดเป็นแบบนี้เนาะ
เอาเอาเชื้อใช่ไหมคะ เอาเชื้อลง
ใช่เป็นก้อนเชื้อเลยค่ะ ปกติอะ
ออกอยู่หนึ่งตัว
ใช่ใช่ลง
โอ้ยนั่นไงออกแล้ว
เจอพายุยังไม่ได้ซ่อมนะคะ อย่าถ่ายนะคะ ถ่ายแบบสวยๆนะ ปกติมันสวยกว่านี้ค่ะ เจอพายุ
พี่นุกเห็ดนี่คือชื่อเห็ดอะไรคะ มันคือเห็ดอะไร
เห็ดเยื่อไผ่ค่ะเห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดร่างแห
เห็ดเยื่อไผ่เลยเนาะ เห็ดล่างแหเห็ดเยื่อไผ่เลยนะคะ
บอก
เนี่ยค่ะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยพี่เขาทำใส่เป็นแปลงปลูกแบบว่าตามธรรมชาติอยู่
ฟางไผ่นะใบไผ่
อากาศมันไม่ได้ค่ะมันก็เลยไม่ค่อยออก
อืม
ปกติอะเขาจะออกดกมาก
ปกติมันเกิดกับไผ่กับไผ่
อืม
อ๋อใช่น้องอยู่กับไผ่
อันนี้ฟางอันนี้เป็นฟางไผ่หรือว่าฟางฟางข้าว
อันนี้เป็นฟางข้าวเราอะจ้ะ
อ๋อ
แต่ที่เนี้ยมันจะได้เชื้อ
อันนี้ก็มีเห็ดเนาะ
มันมันแห้งฝนไม่ตก
มันแห้ง
อืมเนี่ยมันจะแห้งฝนไม่ตก
นี่ขนาดห่มดินห่มอะไรน้องยังไม่ออก
ต้อง
ฝนไม่ตก
ยังชื้นไม่พอ
ต้องรดน้ำ
ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะอืมเข้าได้ปะ
หนูก็เข้าใจว่ามาตลอดนะที่คือกันเนี่ยหนู
ก้าวไปได้กลัว
อืม
เข้าใจว่ามัน
เออนั่นไงนั้นมันหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช่ไหมคะลด
บางทีอะ ความชื้นข้างใต้มันได้มันจะชอบไปออกอยู่ตรงใต้ผ้าใบนะ เวลาเดินเดินไปมันจะเป็นแบบนูนๆขึ้นมาเลย
อ๋อ
มันก็เหมือน แต่ความชื้นต้องได้
ใช่ ตอนนี้
อ๋อ
รอบนี้ รอบนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ
มันมันปีหนึ่งมันออกกี่ครั้งเนี่ย
ปกติหนูออกที คือประมาณสี่สิบห้าวันอะออกครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แต่เวลาออกทีอะหนูเก็บได้เกือบยี่สิบโลเลยนะแปลง
เต็ม
อืม
ใหญ่อะ เยอะมากเลยนะ มูลค่าก็เยอะ
อืมอืม
เพราะว่าวุ้นน่ะนุกได้ตั้งหลายโลอะพี่
อ๋อ พอไปทำวุ้นแล้วมันได้หลายโลเนาะ
ใช่ แล้วก็ไอ้ตัวอย่างอื่นนุกเอาไปแยกขายทำเห็ดปั่นตอนนี้ลูกค้าตลาดนำไปแล้วค่ะ ไม่มีของส่งลูกค้านะคะ
อืม
เพราะลูกค้าโทรมาตามตลอดว่าไม่มีน้ำเห็ดหรอกเพราะว่าลูกค้าที่
พี่นุกไม่ค่อยเห็น
hang out ชอบปาร์ตี้หนักๆอะพี่ปูรู้ไหมว่าเขาซื้อนุกตลอดทุกเดือนเขาต้องกินทุกเดือนเพราะว่าเขาชอบปาร์ตี้
อือฮึ อ๋อ เออ
ทุกคืนเลยเวลาเขาเมากลับมาเขา
แสดงว่ามันมีผลต่อตับ
หายแห้ง
หมายถึงว่ามันมันมันดี
ใช่ช่วย hang แก้ hang ดีต่อตับด้วยพี่
ดีต่อตับ
แล้วเขาอะปกติเขาจะต้องพ่นยาหอบเขาบอกว่าตั้งแต่กินอันเนี้ยมาเขากินมาเกือบสามปีแล้วนะที่นุกทำที่เนี่ยเขาบอกเขาไม่ต้องพ่นยาหอบเลย
บำรุงตับ
เ
อื
ไม่ไม่
พราะว่าเขา
ม
ลักษณะการให้น้ำล่ะพี่แบบทีขนาดไหน
กินอันเนี้ยดี
ให้น้ำกับจุลินสังเคราะห์แสง
ออกไหมมีไหม ก็มีออก
ช่วยเลยมัน
มันมีมีบางทีแบบข้างใต้ด้วยนะใต้ผ้าใบอะ แบบนูนๆเออ
อ๋อ
มันชอบเป็น
เขาเหยียบไม่ได้ดิ
มันชอบหนีไปออกข้างใต้ดีดี
อืมน้ำมันเหรอ แล้วรังไส้เดือนนี่มีผลต่อเห็ดไหมรูรูนี่
นี่รูอะไรอะ
อันนี้รังขี้ไส้เดือนใช่ปะ
เพิ่งมานะ
เออขี้ไส้เดือน
ใช่ดำดำ
อืม
นี่ขี้กระเดือนเหรอ
ใช่ขี้กระเดือน
บอก
นางมาทำรัง
อุ้ยไม่เคยเห็นนะ
ที่เห็นหนูรอบที่แล้ว
อืม
อ๋อแสดง
นะเก็บไปแล้วเหรอ
ใช่เก็บหมดแล้วค่ะ
มันจะกินเห็ดไหม หรือว่ารังรังกิ้งกือ
อืมเก็บไปขุดวุ้นหมดแล้วนี่
เออเป็นไปได้
ไม่กิน
กลัวไหมกิ้งกือ
ไส้เดือนกิ้งกือหรือ
กิ้งกือมันชอบกินเห็ดนะ
กิ้งกือหรือไส้เดือน กิอันนี้ไส้เดือนหรือกิ้งกือ
ไส้เดือน
อ๋อ เพราะว่าเราใช้มูลไส้เดือนเป็นตัวอาหารเชื้อให้
อ๋
อ๋
เขา
อ
อ
ไอ้ที่ใช้มูลไส้เดือน เพราะว่าลองแล้วว่า เห็ดมันจะตอบสนองได้ดี ถ้าไม่มีก็ใช้ไอ้นี่ก็ได้พวกมูลวัวที่หมักแล้ว
อืมเท่าที่หาได้เนาะจริงๆไส้เดือนมันหายาก
ใช่ไส้เดือนมันแพงไง
อืม
พี่นุกหนูไม่ค่อยเห็นเขาปลูกเห็ดแบบนี้กันนะปลูกเห็ดเยื่อไผ่เพราะอะไรมันปลูกยากเหรอหรือยังไง
เออ
หรือเขายังไม่มีความรู้
มัน ปลูกง่ายแต่ออกยากปลูกง่ายมากเลย
อ๋อ
แต่ออกยากไอ้ยากตรงออกนี่แหละ
อ๋อ
คือ ขนาดนุกทำมาเนี่ย ปีเนี้ยปีที่ห้าแล้วนะคะ
ค่ะ
จะ control อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ คิดว่ามันจะได้มันก็ไม่ได้ตามตามที่เราคิดเงี้ย
แต่พี่นุกก็ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ค่ะก็ทำตอนเนี้ยก็เลยเตรียมทำโรงเรือนที่อาจารย์เขามาดูให้ละ ก็เลยจะทำเป็นโรงควบคุมละ
อืม
ทีนี้ตอนแรกกะว่าจะอ่าให้กลุ่มเกษตรกรที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเขาร่วมกันปลูกแต่ดูแล้วอะเขาน่าจะแรกๆอะเขาจะดีใจ เพราะมันออกดีมาก ใครปลูกรอบแรกมานี่นะจะดีใจเพราะจะออกดกมากพอรอบสองปุ๊บ
อืม
อ้าวทำไมไม่ออกอย่างที่นะเพราะนุกก็เป็นเหมือนกันนี่ลูกปลูกมาห้าปีแล้วอะก็เลย
อืมอืม
เอ้าวางเชื้อแค่ครั้งเดียวเหรอ ไม่ไม่ใช่ว่าทุกปีทุกต้องวางทุกครั้งเหรอ
อ๋อ วางเชื้อครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยให้มันออกได้ประมาณสองรอบสองรอบก็
หรือยังไง อืม
จริง ๆ มันออกได้ถึงสามรอบ
อือฮึ
แต่จริง ๆ เราจะไม่รอถึงสามรอบ เพราะว่ามันใช้เวลาสี่สิบห้าวันแต่ละรอบอะค่ะ
อือฮึ
ก็เลยว่าเสียเวลาเราจะใช้แค่สองรอบพอ แล้วก็เคลียร์แปลงเลย แล้วก็ลงแปลงใหม่ ก็นับไปปีหนึ่งก็ปลูกได้อยู่ประมาณสองสามรอบเนาะเพราะว่าถ้าช่วงหนาวปุ๊บอะเชื้อก็จะหยุดนิ่งเลย
อืมเหมือนจำศีลเลย
เขาจะไม่ชอบแล้วที่บ้านเรามันหนาวเกินแต่ก่อนนุกปลูกกรุงเทพ
อืมอืม อืมอืม
กรุงเทพออกดีมาก
อ
เพืราะอุณหภูมิมันก็ชื้น
ม อืมอืมใช่
แล้วก็ได้หมดเลย
อืม
แต่ทีเนี้ยย้ายมาทำการที่นี่เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่เพิ่ม
ใช่ใช่
กลายเป็นว่าอุณหภูมิไม่ได้เลยมันมันไม่เหมือนกรุงเทพเนาะกรุงเทพเราตอนแรกๆ
อืม ร้อนชื้น
ออกแบบดกเลยอะ
อืม
ตะกร้าหนึ่งอะนุกปลูกนุกปลูกเห็ดอะใช้ก้อนแค่หนึ่งก้อน กับตะกร้าตะกร้าประมาณขนาดเนี้ยค่ะ
เชื้อหัวมันแพงไหม
ได้ออกนุกเก็บได้ประมาณสองโลเลยนะพี่เขาขายโลละแปดร้อยโลละแปดร้อยถึงพันหนึ่งอะ
อืม อืม
แต่นุกไม่ได้ไปขายแบบนั้นไงเพราะนุกเน้นเอามาแปรรูป
อืม
แค่ขูดมาสองโลอะก็ได้วุ้นเอามาต้มน้ำขายได้เงินไปตั้งตั้งเยอะอะ
อืม
เพราะว่า
หนึ่งกิโลมันได้เท่าไหร่
แล้วน้ำ
หมายถึงว่ามันสามารถผลิตเป็นน้ำเห็ดได้เท่าไหร่พี่
วุ้น
กี่ขวด
วุ้นครึ่งโลเนี่ย วุ้นครึ่งโลห้าร้อยกรัมเนี่ย สามารถทำน้ำได้อยู่ประมาณเกือบสองร้อยขวดอะค่ะสองร้อยขวดแบนอะ
อืม
นุกขายขวดละสี่สิบห้าบาทตั้งเท่าไหร่แล้วอะแต่ถ้าเขาขายวุ้นเพียวๆเขาขายอยู่ที่ประมาณห้าถึงเจ็ดพันบาทต่อโล
เอาเห็ด
พี่เนี่ยกว่ามันจะขูด กว่ามันจะขูด กว่าจะปอกเปลือกแล้วขูดเนี่ยจับดูนะคะ นิ่มๆเนี่ยคือมีวุ้นอยู่
เออนิ่ม โอ้ยนิ่ม
ไม่
ใช่
มากเลยอ่ะ
เวลาใช้นี่ใช้ตอนมันตูมเหรอหรือมันบาน
ถ้าถ้านุกจะใช้อะนุกจะใช้ดอนตูมเพราะมันจะขูดง่าย เพราะว่าถ้าบานแล้วมันบางทีมันเลอะอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววุ้นมันล้างไม่ได้นะวุ้นมันจะเสีย
ใช่ใช่มันมันยามันหัดเนาะภาษา
ใช่
เอ้ยนิ่ม
มันมีส่วนผสมอืม
เออ ก็เลยจะไม่จะต้องขูดตอนนี้ตอนเนี้ยก่อนก่อนที่เราจะขูดเราต้องล้างเปลือกทุกอย่างให้สะอาดเลย
แล้วแล้วต้องทำยังไงฮะ ข้างนอกซะก่อนอ่า
ถ้ามีแปรงเบาๆได้ก็จะแปรงพวกขี้ดินออกให้หมด
อุ้ย
อืม
อันนี้นิ่มมาก
แล้วก็ปอกขูด เนี่ยตัวยา
แต่ส่วนมากจะใช้ดอกดอกตูมเนาะ
อืมยาง
ตัวเนี้ยที่เขาเอาไปหมักใส่กับเหล้าเหล้าขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยทำยาดองเขาเป็นยาโดป
เออหัวมันเป็นยา
โอ้โ
ง
เสริมสมรรถภาพ
ห
ใช่ก็เหมือนเลยเหมือน
ทางเพศนะคะ
เออเหมือนเลย
เลย ก็เหมือนเลยล่ะ
แต่แต่
สารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ สาร antioxidant เยอะนะคะ แต่สู้พันธุ์ไทยไม่ได้พันธุ์ไทยที่หนูเห็น
นี่
อันนี้มันพันธุ์ของใคร
มาเช้านั่นน่ะ จะดีกว่า
พันธุ์ต่างประเทศเหรอ
ก็กำลังจะขยายแล้ว
อืม
เก็บยัง
เก็บแล้วค่ะ
เก็บไปขยายยังไง ใส่ก้อนยัง
กำลังกำลังดู ตั้งไว้ในแก้ว
เออที่เตงส่งมาเมื่อเช้าน่ะ
ไอ้ดอก
หนู
เพิ่งเคยเห็น
ก่อนหน้านี้คือหนู
กลิ่นพันธุ์ไทยกับพันธุ์จีนน่ะกลิ่นไม่เหมือนกันนะ
หรอ
ดอกพันธุ์ไทยจะกลิ่นหอมกว่าจะไม่ฉุนเหมือนกลิ่นอันนี้
อ่า เก็บแล้วได้แล้ว
แฟนหนูบอกว่าเขาแก่แล้วของหนูน่ะ
อืม แก่แล้ว
นั่นไงนั่นไงน่ะอีกสองลูก
ในในใน
พันธุ์ไทยอะมันจะบานแป๊บเดียวแต่พันธุ์จีนอะ
เอาเวลามันออกนอกยังวะ
เก็บเลยได้ไหมเอ้
แปลง
ยดอกใหญ่มาก
แปลงนี้
เป่าชิกไก่นี่
แปลงนี้เยอะเลยทางนู้นก็ยังมีเยอะ
นั่นไง
เจ้าคือหากิน
พี่นุกทำแบบนี้เก็บได้เลยปะ
ก็มันจะโผล่ออกมาเลย
ใช่ใช่ดอกใหญ่มากเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้ เขาเอิญว่าคนหากินมัน
นี่นะ นี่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 
ใช่
ออกแล้วเนี่ยนี่อีก
อย่างน้องเน
โอ้ นี่ไง นี่ไง ดอก
โอ้ยเนาะ มาเก็บเห็ด โอ้ยเนาะ
อะน้องเดน้อง
บอ
น้องเดมาเก็บสิ
เพิ่นเอาบอเพิ่นเอาตะกร้ามาฟ้าอยากให้นี่คือของกูบารีบอ
โอ้ทำไมฝากแต่คนเดียวซ่ะ
ทำอันทำตะกร้าขาย
ครับครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ครับ เป็นกลุ่มเหมือนกันครับ
เอาถ่ายไว้ในเฮ้ยยิงโอ้ย
น้ำความน้ำความน้ำความ
อุ้ยน้ำน้ำ
น้องเดใบละเท่าไหร่
อันนี้อันสามร้อยห้าสิบครับ
เอาสวย
ทำเองบอหรือกลุ่มทำ
เป็นกลุ่มนี่เนี่ยแหละจับกลุ่มพันพันเดี๋ยวเห็ดนะโทษนะปูครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อสมแล้วมันพัฒนาชุมชนเลยฝึกงาน
จบมายังหัวใจเห็ดยังอยู่อัน
เออ
ชู
ไปจุดอันอูถอปีได้สองปีแล้วนะครับ
บอเอาฝากถ่ายภาพนิ่งหน่อยจ้ะคน
โอ้ถ่ายรูปผมนะ
โอ้เสียน้อยใจฝากแค่คนเดียว
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมอบให้อีกครับ
โอ้โอกาสหน้า โอกาสหน้า
หนึ่งสอง
เห็ดคุณน่ะมันไอ้นี่เลยนะ
โอเคขอบใจค่ะขอบใจมาก
ครับครับครับมาใกล้แล้วครับ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากฝากตบยุงหน่อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เธอเธอ เก็บเก็บ เก็บได้ไหมคะ
ถามพี่เขาก่อน ถามพี่ผู้ชายเพิ่งก่อน
อันนี้เก็บได้ไหม
เก็บได้ไหมคะ
ขนาดขนาดใหญ่นี่เก็บได้อยู่ตัวเล็กอย่าพึ่งใช่ไหมคะพี่
อืม
แต่ถือว่าลูกเล็กครับมัน
ถือว่าลูกเล็ก
ลูกเล็กอย่าพึ่งเอาเอาตัวเยอะๆนะพี่
เออพี่ชิไก่หากินหมานอีหลีเนาะ
โอ้ยหมานเถอะเด้อ
คนหากินนานเนาะ
บ่
อันนี้ถ้าเป็นเชือกขึ้นนี่นะมันสีมันสีขยาย
เอาน้องเมย์ไปแล้ว
ก็จริงๆ มันออกเยอะๆจริงๆ
มันจะปูแล้ว
มันจะเห็นมันจะเห็นเลยครับลูกมันจะใหญ่มาก
มันจะเห็นเลย
อันนี้ลูกมันเล็ก ลูกมัน
ปกติลูกใหญ่เท่ากำปั้นเลยนะคะ ลูกใหญ่มากแล้วเวลามันบานมันถึงได้บานขนาดนี้เลยจริง
คือคือเราไม่ต้องไปดูอะครับมองไปก็เห็นละ
อืม
ๆ หัวนี่แบบหัวบานเป็นเป็นหมวกอย่างนี้เลยอะวันนั้นที่อาจารย์
เนี่ย
อืม
อุ้ยแสดงว่า
หัว
อันนั้นจะลูกเล็กอยู่
มันแห้งใช่ไหมนี่ มันไม่ได้ความชื้น
อ๋อนี่ยังเก็บได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่นุกไอตัว
มันมันมันแห้งแล้วมันบานแล้ว
ตัวตูมกับตัวชูนี้มันมันต่างกันยังไง
คือคือ
ไอไอตัวก้อนกับตัว
ตัวตูมอะ ตัวตูมอะคือมันยังมันยังไม่บานไง
อ๋อ
ไม่หมายถึงว่าตัวตัวตัวตูมอะเวลาเวลาจะใช้ตัวตูมนะ
คือ ตัวตูมอะมันยังไม่บานอะ อันนี้พี่พูดตรงป่ะ
ตัวตูมเนี่ยเขาจะเอาเขาเขาจะเอาไอ้วุ้นข้างใน
เออเออ
เออ
เพื่อจะเอาไปทำน้ำ
ได้แค่ประโยชน์วุ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตูมเนี่ย
คือ
เออเออ
บานนี่คือได้ทั้งหัวทั้งตัวทั้ง
ไม่ ไอตัวไอตัวตูมอะค่ะ พอนุกขูดวุ้นเสร็จปุ๊บอะ
เออ เออ
นุกก็ยังรอให้มันบานได้นะ แต่นุกจะไม่รอให้มันบาน
เอา
เพราะว่านุกจะเอาไอไอที่ขูดแล้วอะ
หมายถึงว่า อืม
มันจะเป็นตุมๆอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะไปหั่นแล้วก็ตากอบแห้งบด
อืม
บรรจุ
เป็นอะไรอีก
ผสมเป็นเห็ดผง ได้มูลค่าเยอะมาก
อ๋อ
อืม
เยอะกว่าขายดอกบานอีก
อืม
แต่กว่าจะได้นะเพราะว่ามันผงไง
เคยแล้ว เคย เคยเคยเผลอ
มันต้องผง
เพราะว่าถ้ารอ
เอาไปชงเอาของเอาเอาเห็ดผงไปชงชงดื่มนะ
ถ้ารอบานอะ
แค่นิดเดียวจริง ๆนิดเดียว
ใจสั่น
เข้มข้นเลยไหมตื่นเออ
จริง ๆ มันใจสั่นมันแบบ
มันต้องกินแค่พอ
มันแบบ
เหมือนคาเฟอีนแบบ
ปริมาณพอ
มันมันแรงมากนะ
อืมอืม
เราบอกเลยว่าแรงเพราะฉะนั้นเวลาไอ้นั่นนะพี่พี่ต้อง
เขาต้องไปผสมผสมแค่ช็อตเดียว
คือคือต้องต้อง
ขนาดเห็นลิ้นจือยังรู้สึก
ช้อน
ต้อง
เลย
ช้อนนิดเดียว
ดูไอ้นี่มันนิดนึง
ตั้งตวงอืมมันเป็นเหมือนยาโดปด้วย
ใช่มันมันแรงจริงๆแล้วมันของมันแรง
ของมันแรง
กินแล้วหน้าตึงเลย
ใช่
แต่มันดีมันดีเพราะว่ามันมีตัวต้านมะเร็งด้วย
ตึงตึงตึงตื่นตัวมาเลย
ลูกค้ากลุ่มมะเร็งพี่นุกเยอะเนี่ย
คาเฟอีนคาเฟ
อืมอืม
ใครใครจะเด็ดได้
อีนที่
ขาวๆเห็นไหมคะ มันยังมันเพิ่งบานมันเพิ่งแบบเพิ่งโตอะค่ะ
ตึงนี่แบบตึงหน้าตึงตา
มันจะเหมือนลูกเงาะอะเห็นป่ะมันจะเป็นขาวๆอะค่ะ
อ๋อนั่นไงขาวขาว
พอมันบานเต็มที่แล้วลูกตรงดอกขาวๆมันจะหายเห็นป่ะมันจะเนี่ย
นี่ไง ตื้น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 
จะเป็นกลม
ใช่ มันจะกลมเนียน
อันนี้คือหญ้าเหรอคะ
ฟางค่ะ อ๋อนั่นหญ้าค่ะน่าจะข้าวนะ
ไม่ไม่ หญ้า ข้าวใช่ไหม
น่าจะข้าวนะเอาฟางมา น่าจะเป็นข้าว
ๆอ้าวมันก็ได้เก็บเกี่ยวอะสิ
ใช่ค่ะ
นี่ไง
ทางนู้นก็มี
นี่ไงกำลังน่ารักเชียร์
แต่แปลงนั้นก็มีนะ
มีมี
เอ
อันนี้มันโดนแดดมันก็เลยจะเกรียมฮะ
อ อ
ถ้าเกิดว่าดูดีๆมันจะขาว
ืม
แสดงว่ามันต้องไปออกข้างใต้นี่
จั่วเลย
โอ้มาน้องกำลังออก
แน่
มันจะเป็นสีขาวเป็น
มีพี่ตอนนั้นอะเปิดออกมาขาวชัวร์เลย
มีครับเชื้อมันเดินเชื้อมันเดินได้
อืม
ลอดพื้นได้โอ
เชื้อมันล่อลงไปข้างใต้
้
อันนี้มันมันตายใช่ไหมหรือว่า
บางทีจะเดินแล้วแบบ
เนี่ยรากอันนี้มันตายแล้วฮะมัน
ใช้ได้
อืมขาวๆมันจะเป็นเชื้อขาวๆอะ
มันแบบ เผาไปจนเหี่ยวแล้วแห้งแล้ว
อ่า
เปรียบ
ตายยากมันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ไม้ที่ไป
อันนี้คือมันต้นมันเล็กมาก
ใครร้องเพลง
อันลูกอยู่ไสเลยนี่
ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ไหนถ้าเราจะเอา
เออใช่
ขยายได้ไหม
ไปแล้วเหรอคะ
ขยายต้องใช้ก้อนลูกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อที่แบบ
ให้ลูกนอนในรถยามัน
แล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเชื้อมันไปเพาะอีกที
คือสาดแล้วมันลงมาจากรถมาหาไผบ่เห็นไผอะนะยามันหาย
คือสวัสด
เรา
เหงือกเหงือก
ใช้ที่ยังไม่ไม่บาน
ไปไหนดีกับคุณบะกับ
จุลินทรีย์
วันนี้เหรอย่างย่างอยากตอนเช้าแต่เช้าตู่เอา
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ราดตอนไหนลดลดตอนไหนลด
เพิ่นว่าตอนให้น้ำ
ที่สังเคราะห์แสงโดยลดตอนผสม
เห็นไหมฝั่ง
ลดตอนไหน
น้ำราด
ผสมน้ำราดตอนไหนคะทุกวันหรืออาทิตย์ละครั้งหรือยังไง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดยังไงนุก
ต้องถามพี่นุกเด้ออันนี้
จ้ะพี่เจ
ก็ผสมผสมใน
ทุกวันไหม
บัวครับ
ในฝักในน้ำ
ในฝักบัว
ในน้ำ
อ่า
บัวยี่สิบลิตรก็ใส่ไปหน่อยนึง เราไม่ต้องกะมากฮะใส่เทไป
เออไม่เจือจางอย่าง
สักหน่อย
เทไปหน่อย
ลาดลาดทุกวันเหรอคะ หรือว่าเป็นอาทิตย์
ก็อาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ก่อนตอนปลูกครั้งแรกก็ลดเลย แล้วก็เว้น
อืม
ฉลอมตะกร้า
ไปอีก
อืม
หมากแล้วกันนะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
เนี่ยวุ้นเยอะวุ้นนิ่มเลย
เอาทุกอย่างไปบิณฑบาตเอ้ยไม่ใช่ไปทำบุญ
แต่วุ้น
ไปทำบุญ
วุ้นเอาไปทำเซรั่มได้นะคะ วุ้นอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีสารไฮยาไง
พี่ปู ตึง เอา
ตึงตึง
ใช่ใช่
ไหมเรา
อีกแล้ว
ใช่
แต่พี่
ไม่
ตึงตึง
นุกทำอยู่
แล้วเราต้องแอลกอฮอล์คือเราสองคน
คน
ทำสบู่ไฮยาตัวนี้
นะต้องแอลกอฮอล์ไหม
โอ้ทำสบู่
อยู่ ใช่แต่ยังไม่ได้ออยกำลังหางบขออยู่เพราะว่าโรงงาน
นี่นะคะ
วันนั้นหนูเห็นอันบีเจซี่หนูนึกถึงพี่ปู
เราทำอาหารไง มันก็เลยขอไม่ได้
อืม
ทำทำมือกับขวดไวน์
ใช่
คนละประเภทแล้วเขา
ใต้เตียงหนูนะ
ตอนนี้คิดถึงพี่เกษม
สแกนมา
เออ
เมื่อกี้เลยไม่ได้พาน้องตั้มมาดูเลย
ไม่เห็นเขาเติมน้ำแข็งแล้วคิดถึงพี่เกษม
เออ เนาะ ใช่
คิดถึงเลยอะ
แกเลื่อนรถให้อาจารย์แกบอกนะแกกลับเลย อันนี้ต้นอะไรอะ
ดอกหญ้า
เอาดอกหญ้ามันเป็นยาเด้เกลียดไอ้หญ้าต้นนี้มากเลย
สรุปว่าดอกหญ้าจริง ๆ ใช่ไหมพี่ปู
โอเคเสร็จสิ้นจากฟาร์มเห็ด
ได้แล้วนะดอกหญ้า หญ้าขาวอ่ะนี่
หญ้าขาวอะค่ะสีฟันไปทำตัว
โป่งฟ้าทำยาสีฟัน
ทำยาสีฟันแล้วไงวะทำที่เลิศบุรี
ฮะ ทำยาสีฟันเหรอพี่กุ
ทำที่เลิศบุรีด้วย
ไม่ก็ไม่ฟังฟังทวน
โอ้
อันนี้ปั๊มน้ำที่ตรงนี้คือที่พี่นุ๊กหมดเลยใช่ไหมคะ
ที่คุณลุงค่ะที่พี่ชายนั่นแหละ
อ๋อ
คุณลุงเพิ่งเสียไปได้สองปีเอง
ก็เป็นของพี่นุ๊กไป
นี่ก็ทำ
นี่
เลย
โอ้ยไม่ใช่ของพี่ชายเขา
เอาไม่ใช่
เนี่ยบรรยากาศเป็นไง
กำลังหุ้นสูงอยู่กำลังบอกให้พี่เขายกมรดกให้พี่เพราะว่าไม่มีครอบครัวไง
อ๋อ เฮ้ย นี่ไงแก้วมังกรกำลัง อุ้ยเป็นดอก
อุ้ยพี่นุ๊กดูดิกำลังออก
ค่ะนี่ไงตรงนี้ก็ออกนู่นค่ะ ออกไปนู่นละ
โอ้ย ชอบมาก
ออกไปนู่นกำลังออกออกไปนู่น
ออกไปนู่น
อันเนี้ยวางแผนไว้นี่ไงเนี่ยที่พี่บอกว่าพี่จะทำทำแปลงผักเนี่ย
ไหนคะ
เนี่ยดูเด็กสภาพแปลงผักที่
อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค เดี๋ยวข้างหน้า พี่นุกทำแล้วเราเรามาชมใหม่
ท่วมเยอะลูกยกแปลงสูงพี่ยกแปลงสูง
ใช่ค่ะพี่ต้น
แต่ยังไม่เห็นลูกมันเลยนะ แต่เห็นมันลวก
ขนมโอ้ยครบนะคะ mix mix เครือข่าย
ทางใหม่นะคะ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเด้อ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
มาเด้อมาเจอลูกสาวหล่ะ
ขอบคุณทุกท่านจ้ะ <laughs> สวัสดี
กลับไหนกลับไหน
กลับกลับบ้านกลับบ้าน
สมบัตินะ
บ้านกลับซ่อง
กลับบ้านกลับช่อง
ไหน
ไปก่อนนะคะ ไปก่อนพี่กี้สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้มาทางกลุ่มนี้ใช่ไหม
ไปสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันหลักสูตรดิจิตอลวันนี้ค่ะ
เจอกัน
จ้าจ้าโอ้ยมายูคนเก่ง ยูมิมายูมิ ยูมิโกะเก่งมากค่ะ อยากกินขนมไหม โอเค ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันกลับ <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านเนาะวันนี้ก็ได้โครงการเกี่ยวกับการทำแปรรูปนะคะผงเห็ดร้าแล้วก็การทำน้ำพริกจากเห็ดนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมสวนนะคะ สวนฟาร์มเห็ดนะคะ วิสาหกิจชุมชนนะคะ บ้านหนองสาราค่ะของพี่นุกนะ ซึ่งก็เป็นผู้ประกอบการนะคะที่อบรมโครงการผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่กับเอ่อนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเชิงนวัตกรรมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ